สวัสดีค่ะทุกคน หนูเอลินมาอีกแล้วนะครับ หนูเอลินคุยกับเพื่อนๆหน่อยจิหนูเอลินคุยกับเพื่อนๆหน่อยสิคะลูก วันนี้ก็เวลา 10 โมงเช้านะครับ หนูเอลินตื่นเช้ามากวันนี้พ่อตื่นมาสัก6 โมงกว่านะลูกเนาะวันนี้ตื่นสายปกติตื่นตี 5เอ้ยตื่นสายอากาศมันหนาว ตื่นมาอุณหภูมิข้างนอกของเราเนี่ย 18 องศา หนาวมากเลยอะแต่หนูเอลูน่ะตื่นแต่เช้าเลย หนูตื่นแต่เช้าไม่รู้หนูตื่นมาทำอะไรเล่นอยู่คนเดียวออกแงกออกแงกอยู่คนเดียว ดีนะไม่ร้องนะลูกเนาะ แล้วพ่อก็ออกมาทำงานข้างหน้าบ้านเนาะเช็ดบ้าน เช็ดไม่ใช่เช็ดบ้าน เช็ดรถนะแล้วก็กวาดลานบ้านของเราข้างหน้าบ้านเนี่ย แล้ว ก็กลับเข้าไปเพื่อจะไปอาบน้ำกดว่าหนูเอลินก็ยังไม่หลับเนาะหนูเอลินก็ยังเล่นอยู่ นั่นเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงพี่เอาประตูลงเพื่อนบ้านเรานะเพื่อนบ้านเรามาอยู่ใหม่ น่ารักด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าน่ารักสวยหรือหล่อนะแบบคือเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะครับนั่นเราโชคดีเนาะแต่หน้าบ้านเรามันเสียงดังตอนกลางคืนนะมันชอบเสียงดังอ่ะมันเป็นแบบอะไรอ่ะกลุ่มก๊วน นักท่องราตรีนะแล้วก็จะกลับมาโวยวายสนุกแต่เราก็ไม่ว่าอะไรเพราะความสุขของคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ ใช่ไหมคะถ้าเราไปโวยวายเขาความสุขเขาก็หายไปมันก็เป็นบาปติดตัวเราอีกอะเราก็ทนนะเขาก็ไม่ได้มาทุกวันหรอกนะนานๆสัก 2-3 อาทิตย์ 1 เดือนมาทีหนึ่งนะเราก็ทน แต่หนูเอลินไม่สนใจเลยหนูเอลินกับแม่จอยหลับอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับใคร แต่ตื่นเช้านะแต่ตื่นเช้ามาแบบ ตื่นเช้ามาเดี๋ยวพ่อให้มันล็อกหน้าหนูกันนะ วันนี้ก็อากาศดีมากๆเลยนะเชียงใหม่เรานะเชียงใหม่เราน่าเที่ยวหรือเปล่าบางคนก็กลัวโควิดนะก็ไม่มากัน ก็ลองดูนะครับเดี๋ยววันตอนนี้เย็นๆก็น่าจะรู้แล้วครับว่า คนจะมาเที่ยวเชียงใหม่เยอะไหมนะครับเพราะว่าปกติถ้าหยุดยาว 4-5 วันเนี่ย วันก่อนวันหยุด1วันเนี่ยตอนค่ำๆตอนเย็นๆรถจะเยอะมากเลยเขาจะทยอยกันเข้ามาเชียงใหม่กันละนี่หยุด4วันเนาะเดี๋ยวเราก็ดูอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าวันตอนนี้ตอนเย็นเนี่ย นักท่องเที่ยวผู้คนนะก็จะกลับมาเชียงใหม่กันไหมนะครับบางคนก็กลัวเนาะว่าเชียงใหม่มีคนติดโควิดด้วยนะอย่างเงี้ยครับ ก็มันก็น่ากลัวอยู่นะถ้าเกิดเรากลัวนะแต่ถ้าเราไม่กลัวเราเริ่มรู้จักเชื้อตัวนี้แล้วอะ เชื้อตัวนี้ติดยังไงติดในอากาศใช่ไหม ใช่ไหมคะลูก เราก็ต้องปิดหน้ากากสวมหน้ากากอนามัยอย่างนี้กันนะเพื่อไม่ให้เข้า เข้าไปในระบบหายใจของเราเข้าไปในปอด แล้วก็พอเชื้อไวรัสเข้าไปเติบโตเนี่ยภูมิคุ้มกันของเรานั่นแหละ ที่มา ทำลายจัดการฆ่าเชื้อโควิดปรากฏว่ามันไม่ฆ่าโควิดอย่างเดียวสิมันไปฆ่าเซลล์ของเราด้วยอ่ะมันก็เลยมีปัญหานะเราอะทำตัวเองร่างกายเราต้องป้องกันตัวเองแล้วก็เลยฆ่าตัวเองมันเป็นกลไกของโลกงั้นเราก็ปิดจมูกเราเอามือแงะปากใช่ไหมเห็นว่าลิ้นชอบมือแงะปากอย่างเงี้ยแล้วก็ ล้างมือทาเจลแอลกอฮอล์พกเจลแอลกอฮอล์ไว้ตลอดเวลานะ เวลาที่พ่อออกไปซื้อกับข้าวซื้อของข้างนอกพ่อก็จะปิดจมูกกลับมาพ่อก็จะพ่นคือคลิปก่อนๆของเราในอีกช่องหนึ่งของเราเนี่ยเรา แนะนำวิธีทำ น้ำยาเนี่ยฆ่าเชื้อโรคแบบสเปรย์นะใช้ ไฮโดรเจน บางทีก็เรียกไฮโดรเจนเนี่ยนะครับผสมกับน้ำเนี่ยซึ่งตอนนั้นต้นทุนถูกมากเลย แต่มันต้องใช้เวลานะเวลาที่มันจะทำลายฆ่าเชื้อมันใช้เวลาประมาณ1นาทีในการฆ่าเชื้อแต่แอลกอฮอล์เนี่ยมันฆ่าเลยตอนมันแห้งปั๊บมันฆ่าเลยมันใช้เวลาไม่กี่วินาทีอ่ะ แต่มันก็แพงกว่าแต่ไฮโดรเจนเนี่ยมันถูกกว่าขวดละ30กว่าบาทได้ตั้งขวดใหญ่แล้วผสมน้ำอีกนะอย่างเงี้ย แต่มันก็จะกัดนั้นหน่อยนึงมันก็แอลกอฮอล์มันก็กัดเหมือนกันนะคะลูกเนาะ แล้วก็เพื่อนๆลองไปหาทำนะครับกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาหน้ากากอนามัยแบบ ใช้แล้วซักได้ดีกว่าเพราะว่าเชื้อโควิดเนี่ย มันโดนน้ำยาซักผ้าน้ำยาอะไรเนี่ย1นาทีมันก็ตายแล้วอะ1นาทีไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำนะลูกนะประมาณสัก20วินาที30วินาทีมันก็ตายแล้วอะแล้วเราก็แช่ไว้แล้วก็ซักเอามาใช้ใหม่ได้ประหยัดไม่ต้องซื้อใหม่ทุกวัน แล้วก็เป็นขยะอยู่แล้วตามท้องถนนเราก็เห็นนะว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยเกลื่อนกลาดเลยคือคนเราไม่มีวินัยนะครับ คือมักง่ายทิ้งไหนก็ทิ้งได้อย่างเงี้ยมันเป็นเชื้อโรคใช่ไหมเราไม่อยากเอาเข้าบ้านเราก็ทิ้งทั่วไป เราซื้อแบบซักได้ดีกว่าส่วนตัวเราก็ซื้อแบบซักได้มาใช้เนาะ ใช่ไหมลูกถ้าลืมจริงๆก็อาจจะซื้อแบบที่ คุณหมอใช้อะแต่มันก็แพงหน่อยหนึ่งนะเราต้องใช้ทุกวัน โอเคนะครับวันนี้เราก็ คุยกันเรื่องโควิดเล็กน้อยๆนะคุยกันเรื่องแบบ มาท่องเที่ยวเชียงใหม่กันมันอันตรายไหมคือเราก็อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เรานั้นเราก็เดินไปเดินมาแล้วก็ไปมา หลายๆที่นะครับมันก็ปลอดภัยอยู่นะทุกที่เขาก็มีมาตรการของเขาอยู่นะลูกนะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ก็สู้ๆนะครับสู้ไปด้วยกันนะลูกเนาะทุกคนคนไทยรักกันไว้แล้วก็ช่วยกันนะครับ หน้ากากอนามัยใช้แล้วก็กลับเอาไปทิ้งให้เป็นที่เป็นทางนะอย่าเอาไปเชื้อโรคไปให้คนอื่นถึงแม้ไม่ใช่เป็นโควิดแต่มันก็เป็นเชื้อหวัด เชื้อวัณโรคเชื้ออะไรอื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่โควิดถ้าเราเอาไปทิ้งเรี่ยราดเนี่ยมันก็มีปัญหากับคนเก็บขยะอีกแล้วเขาก็ต้องเสี่ยงที่จะต้องติดเชื้ออื่นเขาก็จะติดได้นะครับเราเก็บไว้ มันมีขยะที่เป็นหน้ากากเราก็แยกให้ถูกที่แล้วไม่ทิ้งเรี่ยราดตามท้องถนน นะครับ ใช่ไหมลูกใช่ไหมลูก หอมแก้มเอลินโชว์ งั้นเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน ยิ้มหน่อยสิ หน้าบึ้งอ่ะ หน้าบึ้งอ่ะ นี่เป็นหน้าหนูเอลินนะ <laughs> หน้าหนูเอลินมันตอนถ่ายรูปนะ ตอนนั่งแบบนี้หนูเอลินจะทำหน้าบึ้ง ทำหน้าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ลูกอย่างเงี้ย เราทำหน้าแข่งกันนะ อย่างเงี้ย <laughs> โอเค สวัสดีครับ